สวัสดีครับ สวัสดีท่านทุกท่านนะครับ ผมสุรชัยแซ่หวังวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลน้อยนะ มีทั้งหมด สี่ คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นเอซีมิลานเจอกับซาแลร์นิตาน่านะครับ คิโรนาเจอแอตเลมาดริดนะครับ ฟามาริเคาเจอกับคาซาเพียนะครับ แล้วก็มีแรนเดอร์เจอกับฮาอูดนะครับ วันนี้บอลน้อยมากๆนะสำหรับวันจันทร์นะครับ แต่ก็ยังมีพอมีอยู่บ้างนะครับ ส่วนกิจกรรมก็จะมีให้ร่วมสนุกกันเช่นเคยนะครับ กิจกรรมติดตามได้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อคืนกันสักนิดนึงว่าทั้งหมด เจ็ด คู่ที่ให้ไปนี่มีกำไรบวกลบยังไงบ้างนะครับ คู่แรกน่าเป็นทางด้านฟูลแลมนะครับ เจอกับอาร์เซนอลนะผมให้ไปลองฟูลแลมนะครับ คู่นี้ก็ตายเต็มไปนะครับ ส่วน คู่แมนยูนะครับผมให้ไปต่อแมนยูนะไปเป็น วี ไอ พี ด้วยนะครับ ไปค่อนข้างหนักพอสมควรนะ แล้วก็แมนยูไปโดนใบแดงในช่วงต้นเกมนะครับ ช่วงครึ่งแรกนะก็ซวยไปนะครับ แมนยูก็จบลงไปศูนย์ศูนย์เราตายเต็มนะครับ ส่วนคู่ทางด้านเวสต์แฮมนะผมให้ไปต่อเวสต์แฮมนะครับ คู่นี้โดนหารนะครับก็คู่นิวคาสเซิลนะผมให้ไปต่อนิวคาสเซิลคู่นี้กินครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนคู่ไฟบวกแล้วก็ฟิออเรนติน่านะครับกินเต็มนะฟิออก็เป็น วี พี สองนะครับเกมมามาแก้ตัว วี พี ที่ฟิออนะครับก็กินเต็มไปนะคู่ หนึ่งแสน บาทนะครับก็ถือว่ายังมีกำไรบวกลบอยู่นะครับก็ นะครับใครที่สนใจนะที่เด็ด วี พี ของสุรชัยนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ไลน์แอดแอดตองเอสสามหกห้านะครับรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ วี พี สุรชัยนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับผมขอฝากรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับใครที่สนใจทีเด็ด วี พี คู่ทีเด็ดฟุตบอลต่างๆนะราคาสูงต่ำน้ำไหลยังไงก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ไลน์แอดแอดตองเอสสามหกห้านะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสำหรับคอบอลทุกท่านนะครับเข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับเอซีมิลานเจอกับซาแลนิตาน่านะครับแข่งขันที่สนามซานซีโร่บ้านของเอซีมิลานนะครับแข่งขันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับเอซีมิลานแข่งไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบห้า เกมนะครับชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ หก ได้ สี่สิบสอง เสีย สามสิบสอง มีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับอยู่อันดับห้าตอนนี้ แล้วก็ผู้มาเยือนนะครับซาแลนิตาน่านะครับแข่ง ยี่สิบห้า เกมเช่นกันนะครับชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสอง ได้ ยี่สิบแปด เสีย สี่สิบสี่ มีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนนอยู่อันดับสิบหก ตอนนี้นะครับห้าเกมล่าสุดของเอซีมิลานนะครับ เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสามนะครับสองเกมล่าสุดนั้นเป็นสะดุดแพ้แล้วก็เสมอนะครับแต่ว่าสามเกมนั้นเอาชนะได้หมดเลยนะครับชนะแอตอาตาลันตานะครับมอนซ่าแล้วก็ท็อตแนมสเปอร์นะครับแล้วก็ หนึ่งเกมที่แพ้นะแพ้ฟิออเรนติน่านะครับเกมล่าสุดนะครับเสมอกับสเปอร์แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ยังเข้ารอบไปได้นะเพราะว่าเกมที่แล้วเอาชนะสเปอร์ไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับเอซีมิลานนะครับห้าเกมในบ้านของมิลานนะครับแพ้สองชนะสามนะครับสองเกมที่แพ้แพ้อินเตอร์แล้วก็ซาโซโลนะครับสามเกมล่าสุดเอาชนะได้หมดเลยนะครับโตริโน่สเปอร์แล้วก็อตาลันตานะแล้วก็เป็นการชนะแบบ clean sheet ด้วยนะครับสำหรับผู้มาเยือนนะครับซาแลร์นิตาน่าห้าเกมล่าสุดแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับสามเกมที่แพ้นะแพ้ลาซิโอเวโรนาแล้วก็ยูเว่นะครับสอง หนึ่งเกมที่เสมอก็คือซามโดเรียในเกมล่าสุดนะแล้วก็มีหนึ่งเกมที่ชนะก็คือชนะมอนซ่า สามศูนย์ นะครับห้าเกมเยือนของ ซาแลร์นิตาน่านะครับแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งเช่นกันนะครับสามเกมที่แพ้ก็มีวิโรนานะครับอาตาลันตาแล้วก็อารัญญาสปอร์ในเกมกระชับมิตรนะแล้วก็มีหนึ่งเกมที่เสมอก็คือซาลาเรียในเกมล่าสุดนะครับแล้วก็ชนะซานาเลเช่ สองหนึ่งนะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันห้าครั้งหลังสุดนั้นเป็นทางด้าน เอซี มิลานชนะสี่แล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับซาแลร์นิตาน่าสู้ เอซี มิลานไม่ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านหรือว่าในบ้านของตัวเองนะครับเกมล่าสุดเจอกันในบ้านของซาแลร์นิตาน่านะมา เอซี มิลานเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้เจอกันในบ้านของ เอซี มิลานนะแล้วก็ เอซี มิลานฟอร์มค่อนข้างดีนะครับทำให้ราคาวันนี้นะครับเปิดมาให้ที่ เอซี มิลานต่อที่ลูกครึ่งคู่กับสองนะครับราคาก็นิ่งเลยไม่มีไหลขึ้นไหลลงเลยนะครับส่วนราคาสูงต่ำตอนแรกเปิดมาสามลูกนะตอนนี้ไหลลงมาที่สองลูกครึ่งคู่กับสามนะครับราคาสูงต่ำนั้นไหลลงนะครับซึ่งวันนี้ผมจะว่านะ เอซี มิลานเนี่ย <coughs> ในบ้านนี่เล่นดีจริงนะฮะแต่ว่า แหมมันต่อแพงไปหน่อยนะสำหรับเอซีมิลานในวันนี้นะฮะถึงจะได้เล่นในบ้านเจอทีมที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะอย่างซาแลร์นิตาน่านะแต่ผมก็ยังเชื่อว่าซาแลร์นิตาน่าเนี่ยมัน ก็ยังไม่ได้เป็นทีมรองบอลอะไรขนาดนั้นนะที่จะมาต่อสองลูกครึ่งควบสองได้นะครับยิงสามลูกถึงยิงเต็มยิงสองลูกเพื่อ อยู่ในราคาแค่นั้นเองนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เอซีมิลานยิงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับคู่แรกให้ไปลองซาแลร์นิตาน่านะครับ เรามาต่อที่คู่ที่สองต่อเลยนะครับคิโรนาเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับแข่งขันที่สนามมาซิติปอเดมอนติลิวีนะครับบ้านของคิโรนานะแข่งขันในเวลาตีสามนะครับคิโรนาแข่งไปแล้วทั้งหมดยี่สิบสี่เกมนะครับชนะแปดเสมอหกแพ้สิบได้สามสิบแปดเสียสามสิบแปดมีอยู่สามสิบคะแนนอยู่อันดับสิบสองตอนนี้นะครับแอตเลติโกมาดริดผู้มาเยือนนะครับแข่งยี่สิบสี่เกมเช่นกันนะครับชนะสิบสามเสมอหกแพ้ห้าได้สามสิบแปดเสียสิบเก้ามีอยู่สี่สิบห้าคะแนนอยู่อันดับสามตอนนี้นะครับเกมล่าสุดของคิโรนานะครับแพ้สองชนะสามนะครับสองเกมที่แพ้แพ้กาดิสแล้วก็เกตาเฟ่ในเกมล่าสุด สามสอง นะครับสามเกมที่ชนะ ชนะแอบิบาลอาเมเรียแล้วก็วาเลนเซียนะครับห้าเกมในบ้านของคิโรนานะครับถือว่าฟอร์มโอเคใช้ได้เลยนะครับแพ้หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็ชนะสามนะครับชนะมาสองเกมติดแล้วนะสำหรับคิโรนานะครับหนึ่งเกมที่แพ้แพ้บาร์เซโลนาอันนี้เขาจะได้นะครับเรามีหนึ่งเกมที่เสมอเสมอกับราโยวิยากาโน่หนึ่งอ่าสองสองนะครับสามเกมที่ชนะชนะเซบีย่าแล้วก็วาเลนเซียหนึ่งศูนย์แล้วก็เกมล่าสุดนะไปถล่มทางด้านอเมเรียได้หกประตูต่อสองนะครับทางด้านผู้มาเยือนนะครับแอตเลติโกมาดริดห้าเกมล่าสุดเสมอสองชนะสามนะครับสองเกมที่เสมอก็คือเสมอเรอัลมาดริดแล้วก็เกตาเฟ่นะสามเกมที่ชนะนะครับชนะเซลตาบิโกเอบิบอลแล้วก็เซบีย่าในเกมล่าสุดนั้นถล่มไป หกหนึ่ง เลยนะครับทางด้านห้าเกมเยือนของแอตมาดริดนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็ ชนะสามนะครับหนึ่งเกมที่แพ้นะแพ้ให้กับเรอัลมาดริดในโกปาโกปาเดเลได้เสมอในเวลา หนึ่งหนึ่ง นะครับต่อเวลาไปกับเรอัลมาดริดเอาชนะได้นะครับแล้วก็มีหนึ่งเกมนั่นในลีกเกมล่าสุดนะครับเสมอกับเรอัลมาดริด หนึ่งหนึ่งนะสามเกมที่ชนะนะครับชนะเซลตาบิโกโอซาซูน่าแล้วก็เลบันเต้นะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านแอตมาดริดชนะสองแล้วก็เสมอไปสามครั้งนะคิโรนาสู้แอตมาดริดไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ สองครั้งล่าสุดเจอกันเนี่ยเป็นแอตมาดริดเอาชนะได้ทั้งสองครั้งก็คือในบ้านของแอตมาดริดนะครับ แอตมาดริดชนะ สองศูนย์ แล้วก็ชนะ สองหนึ่ง ทั้งสองเกมเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เจอกันในบ้านของคิโรนานะแล้วก็ฟอร์มดีกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดนั้น คิโรนานั้นสะดุดแพ้ให้กับเกตาเฟ่นะแต่ว่าในบ้านนะสองเกมล่าสุดฟอร์มดีมากๆนะสำหรับคิโรนานะครับต่างคนต่างดีว่างั้นเถอะนะครับทำให้วันนี้นะครับเดี๋ยวราคาเปิดมาให้ที่แอตมาดริดนะผู้มาเยือนนะครับต่อปอปอนะครับราคานิ่งเลยไม่มีอะไรขึ้นไหลลงเลยนะครับราคาเคยไหลมาที่ครึ่งลูกแล้วก็ไหลลงที่ปอปอเช่นเดิมนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกคู่กับสองลูกครึ่งนะครับซึ่งวันนี้ผมมองว่าคิโรนาในบ้านน่าจะมีดีพอนะน่าจะมีของดีพอสมควรนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยน่าเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองนะครับน่าจะมี เสียงเชียร์ของแฟนบอลเนี่ยช่วยให้กระตุ้นให้ทีมเล่นดีได้ดีมากขึ้นนะครับทางด้านแอตมาดริดผมว่ามองว่าวันนี้น่าจะไม่มีแต้มกลับไปหรือว่าอาจจะมีแต้มแค่หนึ่งแต้มออกไปนะมองแบบนี้นะครับเพราะว่า วันนี้คิโรนาไม่น่าแพ้แอตมาดริดนะครับคู่ที่สองนะให้เป็นรองทางด้านคิโรนานะครับ มาต่อกันที่คู่ที่สามต่อเลยนะครับฟามาริเคาเจอกับคาซาเพียนะครับแข่งขันที่สนามบาบ้านของมาริเคานะครับแข่งขันในเวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับฟามาริเคาแข่งไปแล้วทั้งหมดยี่สิบสามเกมนะครับชนะแปดเสมอสามแพ้สิบสองได้ยี่สิบสองเสียสามสิบเอ็ดมีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับอยู่อันดับสามตอนนี้นะครับและก็ผู้มาเยือนนะครับคาซาเฟียแข่งยี่สิบสามเกมเช่นกันนะครับชนะสิบเสมอห้าแพ้แปดนะครับได้ยี่สิบเสียยี่สิบสามมีอยู่สามสิบห้าคะแนนนะครับอยู่อันดับเจ็ดตอนนี้นะครับห้าเกมล่าสุดของฟามาริเคานะครับแพ้สองชนะสามนะครับสองเกมที่แพ้แพ้กิววิเซนเต้แล้วก็เบนฟิก้าในเกมล่าสุดนะครับสามเกมล่าสุดอ่าที่สามเกมที่เอาชนะได้นะครับชนะปอร์ติโมเนเซ่ซานตาคลาแล้วก็อ่าบีแซดนะครับห้าเกมในบ้านของฟามาริเคานะครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะสามนะครับหนึ่งเกมที่แพ้แพ้ กิวพินเต้นะครับแล้วก็มีเสมอกับริโออาร์ฟนะสามเกมที่ชนะนะครับชนะเอสโตเรียแล้วก็ บี เอส เอ ดี นะครับแล้วก็เกมล่าสุดนั้นชนะ ปฏิโมนิเซ่ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านผู้มาเยือนกันบ้างนะครับคาซาเฟียนะห้าเกมล่าสุดนะครับแพ้สองเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับสองเกมที่แพ้แพ้อารัวก้านะแล้วก็มีแพ้ทางด้านนาซิอองเน่านะครับสองเกมที่เสมอเสมอ บอวิตาแล้วก็วิตเวียกิมาไรนะครับหนึ่ง ศูนย์ศูนย์นะแล้วก็เกมล่าสุดนะฟอร์มดีกลับมานะครับเอาชนะทางด้านปากอนฟิเรล่าได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับห้าเกมเยือนของคาซาเฟียนะครับฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยนะครับแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับสามเกมที่แพ้ก็อารัวก้านะครับอ่าแล้วก็เบนฟิก้าแล้วก็เอโตริวนะแล้วก็มีหนึ่งเกมที่เสมอนะครับเสมอกับบอวิต้าหนึ่งเกมที่ชนะก็คือวิตอเรียเซตูบอลนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสองทีมนี้เจอกันครั้งเดียวเองนะครับเจอกันในบ้านของคาซาเฟียมาก่อนนะเป็นคาซาเฟียเอาชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสองนะครับวันนี้ปีสองพันยี่สิบสามนะมาเจอกันในบ้านของฟามาริเคานะแล้วก็ฟอร์มมาริเคาเนี่ยค่อนข้างดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับทางด้านคาซาเฟียฟอร์มไม่ดีนะครับทำให้วันนี้นะครับเหรียญราคาเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านนะครับฟามาริเคาต่อปอปอนะครับราคานิ่งเลยนะครับไม่มีราคาไหลลงเลยนะครับ แล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกนะครับเคยขึ้นไปที่สองลูกครึ่งครบสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับไหลลงมาที่สองลูกเช่นเดิมนะครับซึ่งวันนี้ผมว่ามองว่าฟามาริเคาฟอร์มที่ดีกว่านะแล้วก็เล่นได้เล่นในบ้านด้วยอีกอย่างหนึ่งแบกราคาไม่เยอะนะครับแบกราคาแค่ปอๆเองนะครับถึงกับอาจพลาดเสมอก็เสียแค่หูหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไงวันนี้ผมมองว่าฟามาริเคาน่าจะมีสิทธิ์ที่ลุ้นชนะมากกว่าคว้าสามแต้มในบ้านได้แน่นอนนะครับคู่ที่สามนะให้ไปต่อทางด้านฟามาริเคานะครับเรามาต่อที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายกันเลยนะครับเรนเดอร์เจอกับฮาอูดนะครับแข่งขันที่สนาม เอส เอส Park เรนเดอร์บ้านของเรนเดอร์นะครับแข่งขันในเวลาหนึ่งอาตีหนึ่งนะครับเรนเดอร์แข่งไปแล้วทั้งหมดนะครับยี่สิบเกมชนะเจ็ดเสมอแปดแพ้ห้านะครับได้ยี่สิบหกเสียยี่สิบแปดมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนนะครับอยู่อันดับห้าตอนนี้แล้วก็ผู้มาเยือนนะครับฮาอูดแข่งยี่สิบเกมเช่นกันนะครับชนะแปดเสมอห้า แพ้เจ็ดนะครับได้ยี่สิบสามเสียยี่สิบเก้าเสียสิบเก้านะครับมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนอยู่อันดับสี่ตอนนี้นะครับเหมือนว่า ทางล่านดิ่งเนี่ยจะได้แชมป์ไปแล้วนะครับแชมป์ ซุปเปอร์ลีกาเนี่ยได้แชมป์น่าจะไม่ได้แชมป์ไปแล้วนะครับก็เป็นทางด้าน นัทเจลแลนด์นะครับที่ได้แชมป์ไปแล้วที่หลังเป็นโคเปนเฮเกนนะครับต่อด้วยวีบอกนะครับ ทางด้านห้าเกมล่าสุดของเรนเดอร์นะครับแพ้เสมอสองชนะสามนะครับสองเกมที่เสมอเสมอกับวีบอกแล้วก็เสมอโอเดนเซ่ศูนย์ศูนย์นะครับสามเกมที่ชนะชนะลิงบี้แล้วก็ เตอร์เมสนะครับเตอร์เตอร์เมสนะครับแล้วก็มีเสมอกับทางด้านเอ่อเอาชนะทางด้าน ซาบูโตโร่ได้นะสองประตูหนึ่งนะครับประธานอภัยนะข้อมูลมัน ผมมองไม่ชัดนะครับแล้วก็ห้าเกมในบ้านของเรนเดอร์นะครับชนะทั้งห้าเกมเลยนะฟอร์มดีมากๆนะครับเอาชนะทางด้านซอนไดสกี้ได้นะครับแล้วก็มี เตอร์มิดนะแล้วก็เกมล่าสุดนะครับเอาชนะลิงบี้ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับห้าเกมในว่าห้าเกมล่าสุดของฮาอุดผู้มาเยือนนะครับแพ้สองเสมอหนึ่งชนะสองนะครับสองเกมที่ที่แพ้นะแพ้มอนโมนะครับแล้วก็ฮักเคนนะหนึ่งเกมที่เสมอเสมอกับสเกลบอกนะครับหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองสองเกมที่ชนะนะชนะทางด้านออบอกแล้วก็ฮอนฮอเซนนะ สองศูนย์นะเกมล่าสุดนะครับห้าเกมเยือนของฮาอุดนะครับ แพ้สองเสมอหนึ่งชนะหนึ่งชนะสองนะครับสองเกมที่แพ้แพ้มอนโมแล้วก็ฮักเคนในเกมกระชับมิตรนะแล้วก็มีเสมอกับทางด้านโฮเปนเฮเกนนะครับในเกมกระชับมิตรเช่นกันนะศูนย์ศูนย์ สองเกมที่ชนะนะครับ ชนะทางด้าน เช็คตามมา สามหนึ่ง แล้วก็เกมล่าสุดนะชนะออบอกมา หนึ่งศูนย์ นะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะเป็นเรนเดอร์ชนะสองฮาอูชนะสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าสามเกมล่าสุดนั้นเรนเดอร์เก็บเรียบเลยนะครับฮาอูสู้ไม่ได้แม้แต่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดเจอเกมล่าสุดเจอกันในบ้านของฮาอูดนะเป็นบอลออกมาผลเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งวันนี้มาเจอกันในบ้านของเรนเดอร์นะแล้วก็ฟอร์มเรนเดอร์ค่อนข้างดีนะฮาอูดฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับเรนเดอร์ฟอร์มในบ้านดีมากๆนะครับทำให้วันนี้เหรียญราคานะครับเปิดมาให้ที่ เรนเดอร์เจ้าบ้านนะครับต่อที่ปอปอนะครับราคาไหลลงไปเสมอซะงั้นนะฮะแล้วก็ส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับราคาไหลลงที่สองลูกนะครับซึ่งวันนี้ผมมองว่าเรนเดอร์นั้นในบ้านนะถึงบอลจะไม่ค่อยมีผลอะไรแล้วนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าวันนี้ด้วยศักดิ์ศรีของเรนเดอร์เองนะครับที่เล่นในบ้านแล้วก็ชนะมาห้าเกมติดนะครับก็น่าจะเกมนี้ก็น่าจะเล่นดีพอตัวนะและอีกอย่างหนึ่งก็แบกราคาไม่เยอะนะฮะราคาจากปปก็ไหลลงที่เสมอเสมอแค่ยกไปแค่แค่นั้นเองนะครับแต่ผมว่าวันนี้เรนเดอร์นี่ปิดประตูแพ้ไปได้เลยนะผมว่าไม่แพ้ในบ้านแน่นอนนะครับคู่ที่สี่นะให้ไปต่อทางด้านเรนเดอร์นะครับส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมเราใช้คู่ เอซี มิลานและก็ซาแลร์นิตาน่านะครับเพียงแค่พี่พี่คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ผมนะว่าระหว่างของทีมนี้นะครับทีมใดเป็นทีมชนะนะครับเพียงแค่นั้นเองนะคอมเมนต์แล้วก็แค่รูปมาส่งนะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตอง เอส สามหกห้านะครับเพียงแค่นั้นเองก็จะมีสิทธิ์ชิงเงินรางวัลสองร้อยบาทสิบรางวัลต่อวันแล้วนะครับก็ฝากกันด้วยนะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงว่าทั้งหมดสี่คู่ที่ให้ไปมีอะไรกันบ้างนะครับคู่แรกนะครับเอซีมิลานเจอกับซาแลร์นิตาน่านะผมให้ไปลองซาแลร์นิตาน่านะครับคู่ที่สองคิโรนาเจอกับแอตมาดริดให้ไปลองคิโรนานะครับคู่ที่สามฟามาลิเคาเจอกับคาราเซียให้ไปลองให้ไปต่อทางด้านฟามาลิเคานะครับคู่ที่สี่คู่สุดท้ายเรนเดอร์เจอกับฮาอูดนะครับให้ไปต่อทางด้านเรนเดอร์นะครับทั้งหมดสี่คู่ก็มีประมาณนี้นะครับถูกใจชอบใจบุคคลวิเคราะห์พิจารณ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องสุรชัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าดูบอลให้สนุกขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ